วันนี้ผู้หญิงทุกคนสวยขึ้นได้แม้มีผิวที่แตกต่างกันผิวหน้ามันผิวไม่เรียบเนียนรูขุมขนกว้างมีริ้วรอยเพราะความสวยนั้นขึ้นอยู่กับแป้งที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกใช้แป้งที่ดีต้องดูที่เนื้อแป้งและสีที่ใช่ผิวที่มีริ้วรอยใช้แป้งเนื้อหนาแต่กลับดูมีริ้วรอยเยอะขึ้นผิวที่ไม่เรียบเนียนถูกพยายามปกปิดจนดูหนา และไม่เรียบกว่าเดิมผิวที่ติดตัวคุณมาอาจถูกบดบังด้วยสีแป้งที่ไม่ใช่ได้เวลาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้วยเนื้อแป้งที่ดีและสีที่ใช่ก i ฟเฟอรีนอินโนเวียฟลอเรสทอมแพคพาวเดอ S.P.F. 5้ P.A. บวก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 นี่คือแป้งที่กิฟเฟอรีนภูมิใจที่สุดจากประสบการณ์25ปีของการพัฒนาสูตรนวัตกรรมใหม่ของแป้งผสมรองพื้นบาง เนียนใสไร้ที่ติดไม่มันเยิ้มตลอดวันเบลอรูขุมขนและริ้วรอยเผยผิวกระจ่างใสพร้อมเฉดสีที่ใช่สำหรับผู้หญิงไทยและเอเชียเผยสเสน่ห์ผิวสวยแบบที่เป็นคุณ g i v e e r n n i n n o v i a f l a w l e s s Compact Powder SPF 50 6, PA, บีบวก PA บวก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 สั่งซื้อได้ที่